คำว่ารักกัน กลัวว่าวันหนึ่งฉันจะลืมว่าฉันเคยรักเธอยังไงกลัวว่าวันหนึ่งใจของฉันจะลืมว่าเราเคยรักกันมาแค่ไหน กลัววันหนึ่งถ้ากลับมาไม่ได้พบกัน
โอ้เฟรมเหลือห้าสิบเลยอะ
ไหม กลัวฉันจะไม่เสียใจ กลัววันหนึ่งเธอหายไปกลัวว่าวันหนึ่งฉันจะลืมว่าฉันเคยรักเธอยังไง
จะ stream แล้วเฟรมเหลือห้าสิบเลย
กลัววันหนึ่งใจของฉันจะลืมว่าเราเคยรักกันมาแค่ไหน
อืม
กลัววันหนึ่งถ้ากลับมาไม่
stream แล้วเฟรมเหลือห้าสิบ
มันกำลัง
ได้พบกันไหม
อืม
ไม่เต็มแล้ว
กลัวฉันจะไม่เสียใจ กลัววันหนึ่งจะหายไป
จะใช้อันนี้ข้างๆเสียงสตรีม
ฉันกลัว
ฮะ
เพราะฉันมีเธอคนเดียวคือเธอ คนเดียวละจะเป็นเพียงคนเดียวอยู่เสมอตลอดไป เธอขอให้วันเวลาช่วยหยุดหมุนเรื่องตามช้าๆให้เธอกับฉันได้ทบทวนเรื่องราวเราสองคนจบลงใช่ไหม
งงไปหมด เธอไปดูคีย์บอร์ดขึ้นไหม
นะ
ไปดูคีย์บอร์ดขึ้นไหม
อะ
ดูคีย์บอร์ดขึ้นไหม
ในโทรศัพท์รู้มั้ง
YouTube Premium ไม่มีโฆษณาและดาวน์โหลดวิดีโอได้
อันนี้คืออะไร
คุณจึงดูได้ทุกที่ทุกเวลา ทดลองใช้ฟรีหนึ่งเดือน
โอ้หนองโทษ
อืม
เคย เคยคิดเราคงไม่เลิกกันจริงๆ เคยหวังเวลาคงเยียวยาทุกสิ่ง เคยคิดเราคงเหมือนเพลงที่ได้ยิน
เพื่อ
หากยังรักเราคงวนมาอีกครั้ง เปลี่ยนไปไม่เหมือนเก่า
แต่ว่า
หึ
แต่เธอฟ้องและฉันสัมผัสได้จากอ้อม
แต่ว่ามัน มันสะดุด
ไง
กอด บอกฉันว่าต้องพอเท่านี
ไม่มี
้ ลาจากกันครั้งนี้ คงเป็นครั้งสุดท้ายเดินมาไกล เท่านี้ มันก็ดีแค่ไหนในทุกวันใหม่ จากนี้จะไม่มีข้อความใดไปหาอีก จากนี้เราต้องจากกันโดยสมบูรณ์ และในทุกคืนข้ามปีเราจะไม่อยู่ข้างกัน และในทุกวันสำคัญคงทำได้แค่คิดถึงเรื่องราวมากมายร้อยพันขอให้ฉันจะรับฟังหากวันนี้ต้องจากโดยสมบูรณ์ จากกันโดยสมบูรณ์ ลาจากกันครั้งนี้ คงเป็นครั้งสุดท้ายเดินมาไกล เท่านี้ มันก็ดีแค่ไหนในทุกวันใหม่ จากนี้ จะไม่มีข้อความนี้เราต้องจากกันโดยสมบูรณ์ จากกันโดยสมบูรณ์ เปลี่ยนไปไม่เหมือนเก่า ครั้งนี้ถ้อยคำลาเจ็บปวดกว่าครั้งก่อน
แต่ว่าถ้า stream ในอันนี้มันไม่อันนี้เลยนะ
อืม
ถ้า stream ใน TikTok มันเฟรมจะไม่ตกอะไรเลย
ลองดูไหมล่ะ
ไม่มีช่อง stream ไม่มีช่อง stream เลย
อืม
ฮะ
อืม
ไม่มีอีเมล
อืม
ไม่มีอีเมล
มีแล้วมันเป็น
อืม ตอนนี้เธอเธอ สมมติว่าเราจะปิดจอ ดูได้เธอ สมมติว่าเราจะปิดจอ ตึ้ง เธอต้องดูในนู่น
เนี่ย เนี่ย ไม่ได้ไลฟ์
Just thinking about you, me the love you คนน่ารักมาใจร้ายใครต่อใครก็พูดอยู่แบบอะไรประมาณนั้นรู้ที่พูดมันจริงหรือเปล่าให้เธอรออยู่บนปราสาทหากมีแค่ผมกับคุณอาจจะสมดุลรักเธออยากได้ไร
ฮะ อ้าวอันนี้เฉย
with the all feeling ใครดาว tripping more เธอก็พูดชัดๆรักไม่รักบอกกันบ้างได้เปล่ากลางคืนวันนี้อยากเจอกับคุณฉันก็อยากจะรู้ how do you feel Photoshop แค่มีกับ
ถ้าบท เอ ฟ พี เอส ด้วยจะขึ้น
you เธอจะคุ้นเคยดีอยู่แล้ว I know I know what the fuck is going on เธอจะเป็นหนึ่งมองหรือควันให้เธอบอกคิดถึงกันนิดนึง
สมมติ
You are Peter that the road ให้เธอคลิกตรงคอมโฟนเข้ามาซบตรงอกข้างซ้ายผมก็พร้อมจะ stand by Leave alone out of control เธอก็รู้ผมเมาตลอดพกพาคีบแรป จะ sleep แป๊บก็คงน้อยเวลานี้อันตรายเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเวลา tripping เอาอีกแล้วมัวแต่คิดถึงเธออีกแล้วจะปล่อยให้เช้า
เธอเราไป ยี่สิบสาม
Just thinking about you me the love you ก็คนน่ารักมาใจร้ายใครต่อใครก็พูดอยู่แบบอะไรประมาณนั้นรู้ที่พูดมันจริงหรือเปล่าให้เธอรออยู่บนปราสาทหากมีแค่ผมกับคุณอาจจะสมดุลรักเธออยากได้ไร
ปลา เงิน ขึ้นไปเอาไข่
with the all feeling ใครดาว tripping more เธอก็พูดชัดๆ
แต่แบบติดตาม นะ
เนาะ
รักไม่รักบอกกันบ้างได้เปล่ากลางคืนวันนี้อยากเจอกับคุณฉันก็อยากจะรู้ how do you feel Photoshop แค่มีกับ
ไม่แต่จุดไลฟ์สด ไปมันจะมีคนติดตามถึงสองร้อยคน
you เธอจะคุ้นเคยดีอยู่แล้ว
ไม่ต้อง ติ๊กต็อก เขาไม่เห็นถึงเลย
ไม่ต้องหรอก
มีวิธีอยู่ พรุ่งนี้ก่อน เธอสร้าง
แต่ ไม่ได้แต่
เธอสร้างไว้สิล่ะ
คือชื่อแรป
ฮะ
คือชื่อแรป
ไม่รู้แล้วแต่เธอ
อยากกินหมูกระทะดี
Just right around me, right around me. 'Cause right now too much gas in my life, and I gotta
ไม่ใช่
Just thinking about you me the love you คนน่ารักใจร้ายใครต่อใครก็พูดอยู่แบบอะไรประมาณนั้นรู้ที่พูดมันจริงหรือเปล่าให้เธอรออยู่บนป ศาสตร์หากมีแค่ผมกับคุณอาจจะสมดุลเธออยากได้อะไร with the all feeling คล้ายดาวทริป in mall เธอก็พูดช้าๆรักไม่รัก
ไม่ได้ หรอก
ทำไงให้มีเยอะขนาดนั้น
กลางคืนวันนี้
ลืมได้ไหนแล้วทำไมได้เงินแค่สองร้อย
do you feel แค่มีกับ you เธอจะคุ้นเคยดีอยู่แล้ว
โอ้แหลกจริง โอ้หนักจัด หนัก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 
ในวันที่ผมอึดอัดผมเปิด beat lo-fi มันจะมีใครที่ไหนมารักคน